Praise the Lord, hallelujah. God is good. ขอบพระเจ้า หยิบได้ฟรีนะครับ เป็นข่าวดีที่พระเจ้าให้เราเพื่อเราจะได้ไปสวรรค์นะครับ พระเจ้ามีจริง พระเจ้าเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์ยินดี และแผ่นดินโลก และสรรพสิ่งทุกสิ่งทั้งปวง สร้างโดยฝีพระหัตถ์ของพระเจ้า เราทุกคนทำบาป และมาไม่ถึง Hello for you.
Thank you.
You're welcome. ทุกคนทำบาป และมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ในข้างข้างหน้าข้างหน้ามีภาษาไทย เห็นไหมนี่ดีกว่าเพราะว่ามีที่อยู่ของคริสตจักรด้วย โอเค พี่กวาง ถ้าหมดแล้วอันนี้สำรองนะเพราะมีที่อยู่ของคริสตจักรด้วย โอเค เพราะความรักของพระเจ้าหยิบได้ฟรีนะครับ เราจะได้ไปสวรรค์อ่ะ Hello for you. You're welcome. You're welcome. <laughs> เพราะความรักของพระเจ้าฮาเลลูยาอาจารย์ไปนรกมา รู้เส้นทางไปสวรรค์ สวรรค์มีจริง ฟรี อ่านไหมอ่าเอาเล่มนี้อ่าเล่มนี้ก็ได้เอาฝนจะมาแล้ว ยังไม่เปิดฝนจะมาแล้วอ่าฟรีฟรีไม่ขายไม่ขายฟรีฟรีฟรีไม่ขาย ไม่เอาตังค์ตังค์ไม่เอา มีตังค์แล้ว ขอบคุณพระเจ้า เพราะพระเจ้ารักเรา เราก็ได้ไปสวรรค์เพราะพระองค์รักเรา เราได้ไปสวรรค์ เป็นพระสัญญาแห่งชีวิตสำหรับมนุษย์ทุกคนโอ้ก็อธิษฐานขอพระเจ้าให้หยุดฝนพระบิดา เพื่อเราจะได้ประกาศต่อในพระนามของพระเยซู เราทุกคนทำบาปและมาไม่ถึงสง่าราศีของพระเจ้า แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์โอ้พระเจ้าทรงรักเรา พระเจ้าที่เป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ที่ให้ฝนหยุดเมื่อเราอธิษฐาน พระเจ้ามีจริง เห็นไหมผมอธิษฐานบอกว่าฝนหยุดก็หยุดเลย เพราะความรักของพระเจ้า พระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เสด็จจากสวรรค์ พระองค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ นี่เป็นข่าวดี ที่ออกไปทั่วโลก ข่าวดีคือเราจะไปสวรรค์ได้ โดยพระสัญญาของพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้ นกเว้นมาทางเรา พระองค์เสด็จมา เกิดจากผู้หญิงบริสุทธิ์ การเสด็จของพระเยซูคริสต์ เป็นคำทำนาย เป็นคำพยากรณ์ ตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นข่าวดี ในพระองค์มีชีวิต มีชีวิตนิรันดร์ พระสัญญาแห่งชีวิต อยู่โดยพระเยซูคริสต์ พระสัญญาแห่งชีวิต เล็งถึงชีวิตนิรันดร์ เพราะพระองค์รักเรา พระองค์ไถ่บาปเรา เพื่อ เราจะไปสวรรค์ได้ เรา Hello for you free เพื่อ you're welcome เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ เพื่อท่าน จะได้ไปสวรรค์ free เพื่อ ท่านเราก็ส่งรอบ วันนี้อธิษฐาน ส่งรอบให้ฝนหยุดพระเจ้าก็ให้ฝนหยุด เชื่อยากไหม <laughs> ผมก็เชื่อ หยิบได้ฟรีนะครับ แล้วรอบที่สามไม่ทราบนะครับ แต่พระเจ้าควบคุม ฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์ ทรงรักเรา พระองค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาปของเรา และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ เราเป็นพยาน พระเจ้ารักท่าน มีที่ในสวรรค์ให้ท่าน ล้างบาปให้ อธิษฐานพระองค์ได้ยินคำอธิษฐานของมนุษย์ เพราะพระเจ้ามีจริง พระเจ้า ทรงรักมนุษย์ ส่งพระเยซูคริสต์เสด็จมา ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณ จะได้รับชีวิตนิรันดร์ไหมครับฟรี เพื่อคุณ จะได้รอดพ้นจากความบาปและความตาย นี่คือความรักของพระเจ้า พระเจ้ารักท่าน พระองค์ มีที่ในสวรรค์ ให้ทุกคน ที่จะเชื่อ ในพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระองค์ สิ้นพระชนม์ บนไม้กางเขนสำหรับความบาปของมนุษย์ และฟื้นจากความตาย เพื่อ ท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ เพื่อท่าน จะได้มีชื่อจดไว้ ในหนังสือแห่งชีวิตฟรี ลองอ่านนะ พระเยซูรักท่าน และมีที่ในสวรรค์ให้มนุษย์ทุกคน นี่เป็นข่าวดีที่ออกไปทั่วโลกลองดูไหม อ๋อครับแม่ เพราะความรักของพระเจ้า เราจะขึ้นสวรรค์ได้เราจะไม่ตายในความบาป ค่าจ้างของความบาปคือความตาย แต่ของประทานของพระเจ้า คือชีวิตนิรันดร์ พระองค์ ประทานฮัลโหล ชีวิตนิรันดร์ โดยพระองค์ พระเยซูคริสต์ ท่านจะขึ้นสวรรค์ได้ขอได้ ไม่ต้องเสียเงิน แต่เสียหัวใจ ต้องขอและจะได้รับ อธิษฐานพระเจ้าก็ให้คำตอบการอธิษฐาน เพราะพระเจ้าแสนดี พระเจ้าให้คำตอบการอธิษฐาน ขอและจะได้ พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของมนุษย์ พระเจ้าทรงเป็น พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ผู้เดียว ที่มา เพื่อช่วยมนุษย์รอดพ้นจากความบาปและความตาย ถ้าไม่รักไม่มา ถ้าไม่จริงไม่พูด ว่านี่คือเส้นทางไปสวรรค์ที่อาจารย์ได้พบ อาจารย์ไปนรกมา เคยเป็นคนไม่ดี แต่ขอบพระเจ้า พระเจ้าช่วยคน โอ้ยขอพระเจ้าให้ฝนตกหยุดก่อนในพระนามพระเยซูอาเมน เออผมมาขอสองรอบแล้วมันหยุดแล้วก็สตาร์ทอีก <laughs> ขอบพระเจ้าที่พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐาน ฮาเลลูยา ขอบพระเจ้า นี่เป็นเส้นทางไปสวรรค์พระองค์ตรัสว่าเราเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิตลองดูฟรีไม่ขาย ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นกเว้นมาทางเรา พระองค์มาจากสวรรค์ ได้บนไม้กางเขนสำหรับความบาป และฟื้นจากความตาย เพื่อคุณและผม จะไม่ต้องตายในความบาป แต่เพื่อท่าน จะขึ้นสวรรค์ได้ เห็นไหมดูดู สวยนะ เห็นไหมมันมันหยุดหยุดสักพักนึงนะ
อ๋อพระเจ้าพระเจ้าช่วยใช่ไหม
มันช่วย สามครั้งแล้วนะเดี๋ยวผมผมไปมันจะนักฝนตกนะดูดูพี่ลูกดูดู ลูกดูดูสวยนะ โอเค ต้องต้องไปเดี๋ยวฝนมาหนักเดี๋ยวฝนมาหนัก เป็นพระสัญญาของพระเจ้าในฟ้าที่พระเจ้าจะไม่น้ำท่วมโลกสมัยโบราณพระเจ้าทรงน้ำท่วมโลก แต่พระเจ้า ก็ทรงสัญญาว่าจะไม่น้ำท่วมโลกอีกแล้ว แต่พระองค์ก็จะเสด็จมาอีก เป็นคำทำนาย คำพยากรณ์ ที่พระเจ้าให้มนุษย์ จงเชื่อ ในพระเยซูคริสต์ และท่านจะรอดได้ และทั้งครอบครัวด้วย เห็นไหม ฝนตกอธิษฐานขอหยุดสามครั้งก็หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปแล้วก็จะ <laughs> สวยนะ เห็นฟ้าไหมสวยมาก ฮะ ลุง ลุงสมัยโบราณสมัยโบราณน้ำท่วมโลกทั่วโลก แล้วก็พระเจ้าให้ลุงเพื่อ พระเจ้าบอกว่าจะไม่ให้ฝนตกอีก พี่กวางต้องรีบไปเดี๋ยวฝนตกหนักมา <laughs> พี่กวาง ผม เนี่ยผมเดินประกาศใช่ไหม ผมอธิษฐานสามครั้งครั้งครั้งแรกขอพระเจ้าให้ฝนตกอยู่ฝนตกก็หยุดใช่ไหม
อืม
รอบที่สองก็ฝนตกก็ช้าลงใช่ไหม
อืม
รอบที่สามอีกแล้ว แล้วก็มีตึก
นี่นี่ให้ไปก่อนให้ไปก่อน
แล้วก็ผมบอกว่าเนี่ยถ้าผมออกจากเดี๋ยวนี้เกิดขึ้นแล้วผมประกาศยี่สิบปีที่ผ่านมาผมไม่เห็นผมประกาศเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะมาหนัก
นี่ให้ไปก่อนเลยตอนเนี้ยตอนนี้แม่ค้าเขายังขายของอยู่
โอ้
ให้ให้ให้ผลไปก่อน
<laughs>
แม่ค้ายังขายของอยู่ของยังเหลือ
ฝนฝนรู้สึกจะไม่ไปแล้วครับเนี่ยฝน
กี่โมงแล้ว
ฝนมาเรื่อยเลยอะ
อ๋อ
บอกบอกพระเจ้าเลย
โอเค
บอกพระเจ้าเลยว่าให้ผลไปก่อน
ไม่ไม่แน่ใจว่าพระ
เดี๋ยวดูก่อนดิ
รู้สึกฝนจะมาแรงแรงขึ้นแรงขึ้นด้วย
อยู่ไหนไร